ผมก็จะเจาะไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ได้เน้นสวยงามนะฮะเน้นใช้งานนะครับ นะสี่ตัวนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ทริปนี้ก็เทปนี้เป็นเทคนิคตกปลานะฮะ ทำตะกร้อคอนโดนะครับ ทำเองนะฮะไม่ต้องซื้อนะครับ วัตถุดิบก็คือ อ่าแผ่นโฟม อี วี เอ นะฮะความหนาที่ผมเลือกใช้ก็จะอยู่ที่ห้ามิลนะครับ นะครับ แล้วก็ แหวนอลูมิเนียมนะฮะ นะครับ ถุงนึงอันนี้สั่งซื้อใน Lazada นะฮะ ก็ประมาณ จำไม่ได้สามสิบบาทสี่สิบบาทนี่นะครับเพียบเลยนะฮะขีดหนึ่ง นะฮะเบอร์หนึ่งทับแปดนะครับคือรูในจะอยู่ประมาณสาม สามมิลฝ่าๆนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น หลอดอมยิ้มนะครับ หลอดอมยิ้มนะครับทำตะกร้อวิ่งได้นะฮะความหนาดีนะครับ นะครับ อันนี้ก็สั่งใน Lazada นะครับยี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ทำเสริมนะฮะที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือตุ๊ดตู่ตอกนี่นะฮะตัวนี้ก็เป็นแป๊บเอ่อกาวไนท์นะฮะ ตัวนี้น่าจะโตหกหุนนะครับ นะครับหนึ่งไซส์นะฮะแล้วก็อันนี้สี่หุนหนึ่งไซส์นะครับลักษณะคือ เจียปากให้เป็น taper นะฮะเพื่อเอาไว้ตอกนะครับ หลังจากตอกมาแล้วนะฮะตัวสี่หุนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่าหกหุนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะฮะ อุปกรณ์ก็มีไฟแช็กนะครับมีดคัตเตอร์นะฮะไขควงนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะเออแล้วเกือบลืมนะครับลูกปัดนะฮะ ลูกปัดไซส์ใหญ่นะครับ รูใหญ่นะฮะ ก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะ เอาแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ สี่หุน โตสี่หุนเนี่ยนะฮะผมจะใช้ อยู่สี่ตัวนะครับ จากที่เคยลอง ปรับมาแล้วนะฮะ ผมก็จะเจาะไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ได้เน้นสวยงามนะฮะเน้นใช้งานนะครับ นะสี่ตัวนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ ลูกปัดนะครับ ก็จะใช้อยู่สามเม็ดนะฮะ นะครับ เมื่อเราเจาะรูได้แล้วนะครับก็อันดับแรกเลยนะฮะ เราก็เอาก้านแทงเข้าไปก่อนเลยนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ตะกร้อคอนโดสำหรับงานปลาบึกเอาไว้ตีเหยื่อนวดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ฮิตกันนะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์อย่างนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้นะฮะ หมายธรรมช่วงธรรมชาติก็ไม่ได้ออกนะครับก็หาเล่นปลาบึกไปเรื่อยๆนะครับ นะ สังเกตแหวนนะครับมันจะพอดีเลยนะครับ นะฮะแหวนกับก้านอมยิ้มเนี่ยนะครับมันจะพอดีนะครับ ใน Lazada มีขายนะครับใครจะเอาไปทำตะกร้อวิ่งแบบไซส์อื่นก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วก็ไปเช็คลนเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้แล้วก็จะอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เอาไขควงนะฮะ เปิดฟ้านรูไว้สำหรับร้อยสายเอ็นนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ก็จะได้แล้วนะครับหนึ่งฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเราก็ร้อยลงไปนะฮะ แล้วก็ทำการตัดนะครับ เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับ อันนี้สำหรับไซส์สี่หุนนะครับสี่ข้อนะครับสี่ชั้นนะฮะ ตัว หกหุนสามชั้นนี่ก็ทำเหมือนกันนะครับจะโตหน่อยนะสำหรับใส่เหยื่อก้อนใหญ่ๆนะครับ ลักษณะการทำก็ ง่ายๆเหมือนกันนะฮะ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ครับสามชิ้นนะครับ แล้วก็จะใช้ลูกปัดไซส์โตหน่อยนะครับลูกปัดสิบสี่มิลนะครับ ลงทุนหลักร้อยนะฮะแต่ทำตะกร้อได้ น่าจะเป็นร้อยลูกแล้วนะครับ เรียกว่าทำใช้กันจนเบื่อจนเอียนนะฮะลงทุนทีเดียวนะครับ ใครขี้เกียจทำก็ซื้อเอานะฮะอุดหนุนเพื่อนนักตกปลานะครับ อ่าเสร็จนะฮะง่ายๆนะครับ ครับเรียบร้อยนะฮะ ตะกร้อคอนโดนะครับ ทำเองเอาไปใช้เองนะฮะ เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการตกปลานะครับ เราหาวัตถุดิบเอากันง่ายๆนะฮะ นะครับ ทำเอาไว้เล่นเหยื่อนวดนะฮะหรือใครจะไปดัดแปลงใช้เหยื่อแบบอื่นก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเทปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับกับเทคนิคตกปลานะฮะ Na Raek นะครับสวัสดีครับ